สวัสดีครับวันนี้เราจะมาเปิดการ์ดฟุตบอลกันครับ เป็นการ์ดพรีเมียร์ลีกครับ รุ่น Prizm นะฮะ กล่องวันนี้ที่จะมาเปิดเป็นกล่อง MegaBox ครับ ซึ่งกล่องนี้ก็จะมีทั้งหมด หกสิบ ใบครับ แล้วก็จะมีเป็น Exclusive Red Eye Prizm ยี่สิบสอง ใบครับ มีเป็น Silver สอง ใบ และยังมีโอกาสลุ้นใบลายเซ็นครับ Red Ice Autograph ด้วยนะครับ มา เรามาแกะดูกันดีกว่าครับ อันนี้เป็นของฤดูกาล สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ เพราะว่าของฤดูกาลปัจจุบันตัวการ์ดยังไม่ออกครับ หลังจากที่เคยแกะกล่อง blister ไปแล้ว สอง ครั้งนะครับ เรียกว่า สอง ครั้งที่แกะกล่อง blister นั่นก็ค่อนข้างเจ็บช้ำกันเลยทีเดียวนะฮะ มาดูกันครับว่าจะดวงดีขึ้นหรือยังครับกับ Prizm Premier League มีทั้งหมด สิบสอง แพ็คครับ มาเรามาดูกันครับ สิบสอง แพ็คยาวๆกันหน่อยฮะวันนี้เริ่มกันเลยครับ จะมีลายเซ็นอยู่ในกล่องนี้ไหมเชียร์ดำครับ แฮร์รี่เคนนะครับ ทิมรีมครับ อันนี้เป็น Red Ice นะครับ เวสเตอร์การ์ดนะครับ เวสเตอร์การ์ด แล้วก็เป็น เอ็ดดี้ นากิเทียครับ ปลายละหนึ่งซองครับ ถัดมาครับ ซองที่สองครับผม กาเบรียลครับ อาร์ ซี นะฮะ โทรซาร์ดครับ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนครับ เจโรดิเกสครับ และใบล่างเป็น เจมส์ วอร์ดพราวส์ครับ อ่ะ ถัดไปครับ Red Ice สองใบต่อซองแหละครับ อาร์ ซี ครับผม ผมมีดอย เดนด็อกเกอร์ครับ กองเต้ครับ แมคคาที่ครับผม และเป็น silver ครับ อันนี้ แอนโทนิโอครับ silver silver ออกไปแล้วหนึ่งครับ ยังเหลืออีกหนึ่งครับ silver ที่แน่ๆนะฮะ ซาฮาครับ จิเมเนส มิงส์ครับ เดนด็อกเกอร์ครับ และใบล่างเป็น ไอลิงครับ อาร์ ซี นะฮะ ก็ใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กด Subscribe รบกวนกดให้กันด้วยนะครับผม นะทองถัดมาครับ บอลด็อกครับ For now ฟูลองครับ อาร์ ซี โรเบิร์ตสันครับ และใบล่างเป็น แฮร์ริสันครับ เบนเทเก้ครับ ตาเร่ครับ เจมส์ เจมส์รีสครับ เรดไอซ์เป็น วิลเลียนครับ และข้างล่างเป็น Silver ครับ เคอร์ติสโจนครับ Silver อาร์ ซี นะฮะ เคอร์ติสโจน ถัดไปครับ เบอร์ทรานครับ กรอปครับ แฮร์ริสันครับ ไซส์ครับ และใบล่างเป็น กุนโดกันครับ จากแมนซิตี้นะฮะ ต่อครับ บรูโน่ เฟอร์นันเดสครับ กุนโดกันอีกแล้วครับ อันนี้เป็นใบเบสนะฮะ คอนซ่าครับ แม็กอลิสเตอร์ครับ จากไบรตัน R R C นะครับใบนี้ แล้วก็ อีฮานาโชครับ แมคคาร์ธีครับ เว็บสเตอร์ครับ เมาส์ครับ เมสันเมาส์ กิบาโน่ครับ อาร์ ซี ครับ แล้วก็เป็นซาร่าครับ เหลืออีกสามซองครับ โอ้ สามซอง มีลายเซ็นไหม มาลุ้นกันครับ เบเยรินครับ ลานซินี่ครับ ทาร์เก็ตครับ โฟซูเมนซ่าครับ อาร์ ซี นะฮะ แล้วก็ เทียนี่ครับ สองซองแล้วครับ สองซอง จะมีวิแววมีลายเซ็นไหมครับ มีวิแววมีลายเซ็นกับเขาบ้างไหม โอบาฟิมี่ครับ เนโต้ครับ ไฮเดนครับ โดเฮอร์ตี้ครับ และ โกเมสครับ ซองสุดท้ายแล้ว เบนมีครับ ลูคัสดีนครับ ไบรอันครับ อาร์ ซี กิลมอร์ครับ อาร์ ซี และใบสุดท้ายเป็น ร็อบสันคานูครับ โอ้ จบครับกล่อง MegaBox มาดูใบ อาร์ ซี กันดีกว่าครับ ใบ อาร์ ซี ที่ได้ ก็มีนี่ครับ กิลมอร์ ไบรอัน โฟซูเมนซ่า เคบาโน แม็กอลิสเตอร์ เกอร์ติสโจน เฟอร์ลอง ไอลิงครับ จอยครับ แล้วก็ กาเบียลครับผม ส่วนใบ silver สองใบ เอ๊ะ ใบ silver อีกใบหนึ่งผมไว้ไหนแล้ว อ๋อ ใบ silver อีกหนึ่งเป็นเคอร์ติสโจนนะฮะ กับ แอนโทนิโอครับ เรียบร้อยครับ เทปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากที่ติดตามครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ